พี่อามคิดว่าตัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้เหมาะกับใครบ้างคะ
จริงๆพี่คิดว่าเหมาะกับอยู่สามท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็คือท่านที่ต้องการเครื่องตัดหญ้าตัวจบในตัวเดียวนะครับลุยงานได้ทุกรูปแบบเลยใช้งานแบบยาวๆคุ้มๆเลยนะครับท่านที่สองก็คือเหมาะกับท่านที่ให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพการผลิตระดับพรีเมียมเลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานที่ใช้ได้จริงนะครับมันสามารถเอามา support การใช้งานของเราแบบครบครันเลยน้องฝนแล้วก็ท่านที่สามนะคือท่านที่คิดว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับแค่อยากจะได้เครื่องตัดหญ้าดีๆสักตัวหนึ่งนะครับที่สุดในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทนทานความคุ้มค่านะครับฟังก์ชันดีๆที่เขาให้มาที่คุณจะหาไม่ได้จากเครื่องตัดหญ้ารุ่นอื่นพี่ว่าสามท่านนี้เหมาะที่สุดแล้ว
พี่อามคะแล้วราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สินค้าเขามีรับประกันคุณภาพให้หนึ่งปีเต็มน้องฝน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ต้อง pre-order แล้ว มีสินค้าพร้อมจะส่งแล้วอ่ะน้องฝนแล้วช่องทางการติดต่อสั่งซื้อ
ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะสอบถามก่อนนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สาม แปด แปด หก หก หรือท่านใดนะคะ สะดวกแบบทักเข้ามาในเพจก็ได้เหมือนกันนะคะ เพจร้านเราก็มีนะคะ search ไปว่าบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค นะคะ ก็ทักเพจมาได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็มี ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ลูกค้าพิมพ์ว่า แอท ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สาม แปด แปด หก หก สามารถทักมาได้เหมือนกันนะคะ หรือท่านใดนะคะ สะดวกที่จะเดินทางมาดูที่หน้าช็อปเรานะคะ ก็สามารถพิมพ์ไปที่ Google Map ว่าบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค จำกัด ก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าตัวจริงได้ที่หน้าร้านเลย
อืม
หรือท่านใดนะคะที่อยากจะสั่งออนไลน์นะคะ ทางร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
อืม อืมก็ฝากสินค้าดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ